ชายหนุ่มผู้เริ่มต้นด้วยการเป็นนักล่าระดับ E ระดับชั้นที่อ่อนแอที่สุดในโลก แต่ด้วยโชคชะตาและความพยายาม เขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิเงาที่แข็งแกร่งที่สุดจนไม่มีใครหยุดได้ Songjinwoo เติบโตมาในครอบครัวธรรมดา พ่อของเขาเคยเป็นนักล่าฝีมือดี แต่หายสาบสูญไปในดันเจี้ยนลึกลับ ส่วนแม่ป่วยหนักต้องรักษาตัวตลอดเวลา และมีน้องสาวอีกหนึ่งคนที่เขาต้องดูแล ด้วยภาระทุกอย่างบนบ่าทำให้จินอูแม้จะอ่อนแอที่สุดในบรรดานักล่า แต่ก็ต้องกัดฟันรับงานเสี่ยงตายเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัว เขาคือนักล่าระดับ E ที่ใครๆต่างก็เรียกว่านักล่าหมาจนตรอก จุดเปลี่ยนของเขามาถึงเมื่อรับงานเข้าดันเจี้ยนที่ดูเหมือนจะง่าย แต่กลับกลายเป็นดันเจี้ยนคู่ กับดักมรณะที่พรากชีวิตเพื่อนร่วมทีมไปเกือบหมด จินอูที่รอดตายมาได้กลับพบว่าในร่างกายของเขาเกิดสิ่งผิดปกติขึ้น เขาได้รับพลังจากระบบลับที่ไม่มีใครมองเห็น ระบบที่ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นในโลกแห่งความเป็นจริง ระบบนี้ให้ quest ให้ค่าประสบการณ์ ให้ของรางวัล และให้โอกาสเขาอัพเลเวลได้ไม่จำกัด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา Songjinwoo ไม่ใช่นักล่าที่อ่อนแออีกต่อไป เขาเริ่มต้นไต่ระดับล่ามอนสเตอร์ ฝึกฝนร่างกายฆ่าศัตรูในดันเจี้ยน จนพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว และพลังพิเศษของเขาจักรพรรดิเงาทำให้เขาสามารถชุบชีวิตเงาของศัตรูมาเป็นทหารของตัวเองได้ Songjinwoo สร้างกองทัพเงาขึ้นมาเรื่อยๆ จากชายธรรมดาเขากลายเป็นจักรพรรดิเงาที่มีทหารในปกครองนับพันนับหมื่น ตลอดการเดินทาง Songjinwoo ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่มอนสเตอร์ในดันเจี้ยนไปจนถึงนักล่าระดับชาติจากทั่วโลก และในที่สุดเขาก็ได้รู้ว่าพลังของเขาเกี่ยวข้องกับสงครามของผู้ปกครองและจักรพรรดิจากอีกจักรวาลหนึ่ง เบื้องหลังทั้งหมดไม่ใช่แค่การล่าเพื่อเงินรางวัลและต่อสู้กับมอนสเตอร์ แต่มันคือสงครามของสองฝ่ายที่เดิมพันด้วยชะตากรรมของโลกมนุษย์